สวัสดีชาวเกมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ anime gaming อยู่กับเกม inazuma eleven go Striker 2013 นะ นี้เราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ
任せてください。
อะไรเนี่ย สัมภาษณ์อะไรครับ
ドキドキしちゃいました。
โอเคนะ ต่อ อะไร สุ่มกล่องเหรอ ชักช้ามาไม่ต้องเลือกกล่องช้านี่แหละ โอเค
行くよ。
ทีนี้ ทีมต่อไปที่เราจะเจอ เพราะว่าจะเป็นสมัยเจแปนที่ไหนได้ ทีมอะไรวะ เจลลี่หรือเปล่า <laughs> นี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
チームの設定をしよう。
โอเคนะชุดนี้แหละครับโหด
試合開始だ。
ชิไลไก่จ้ะ
さあ、緊張のキックオフです。勝利の女神はどちらに微笑むのでしょうか。実況は角間啓太でお送りします。
ส่งครับส่ง สู้ตรงนี้ฮะ สู้ตรงนี้ชนแม่งชนมัน เราไม่ใช้ทัพภาษาครับไม่เอา
なんというシュートだ。
ชูเชนครับ
ファイヤートルネ
ปักขีสลาปั๊ม
なんとシュートチェインです。
คอลเซียมอ่ะเอาไม่ใช่อ่ะ กำแพงยักษ์สอ
キーパーナイスセーブだ。
เดี๋ยวเซฟได้สวยฮะ
守りを固めろ。
ชิกิส่งให้เคนมาครับ เคนมาเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้อย่างชาญฉลาด
両者とも一歩も譲らない。
มาท้าสาวแม่งเลย รวมอวตาร ร่างอวตาร
イグニッション。
ท่านว่ารับไม่ได้นะ แม่งแรงโคตร กำแพงยักษ์สอ เป็นไงกระเด็น
先制点が決まった。
กูจะขาดเกือบขาด
まだまだいけるぞ。
โคตรแรงอ่ะ
オルフェンスのキックオフで試合再開です。
อิตาเลียนทีมอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะ
さあ行くぜ。
โอ้จีส่งให้คานอน
任せろ。
คานอนเด็ก
突破してやる。
โดนแย่ง
クイックドロー。ここは止めた。
行くぞ。
เอาไงต่อ
行くぜ。
えい。
さあ行くぜ。
โหโดนเทมาแย่งได้ไง ส่งให้คานอนนะ
暑苦しいな、くだらない。
คานอนนะเตรียมตัวยิงแล้ว
両者とも調子が良さそうです。
อย่า
行くぞ。
ก็อดแคนนอน
凄まじい威力だ。
เอ้า ท่าเดิมเหรอ แทงยักษ์สอง
いいぞカノン。
เนี่ย
オルフェンスのキックオフで
ทำลาย
試合再開です。
ประตูของทีม
さあ追いつけるか。
ไม่รู้ว่าเรียกอิตาเลียนไปก่อนละ อิตาลีนะ เสร็จมาส่งให้รุ่นพี่หัวชมพู วิริชิกิ
今日は実にいい試合ですね。
อย่า โดนจนได้
フラッシュ。
ここは止めた。
มึนกันเป็นแถว
行くよ。
อ้าว ไหนยิงให้ดูดิยิงให้ดูดิ
行くぜ
ยิงให้ดูดิ
ああ、キーパーナイスセーブだ。俺のスピードについてこれるか。
โอ้โหยิงได้กากมากครับ เฮ้ย ขอบใจมากที่ส่งให้ เฮ้ยอะไรวะ มายิงมาดิ
白熱しています。
มาอย่าไปแย่งไม่เอา ขอท่าประสานว่ะ
ドリブルブースト。なんというシュートだ。
ท่าอะไรวะ อ๋อต้องใช้ซุปเปอร์
見せる。グレート。
วัดออนสยบฟ้า เป็น
キーパーナイスセーブだ。
โกผมฝึกมาดีอ่ะ รับไม่ผ่านแน่
行かせるかよ。
เลย อะไรวะ
ブレードアタック。
ลืมแม่งหมดแล้วชื่อท่า
まさに鉄壁のディフェンス。
แม่งไม่ได้ดูนานนะ
今だ。スパイラルトロー。
ไปทอร์นาโด
まさに鉄壁のディフェンス。
อันนี้ไม่รู้เรียกถูกป่ะนะ อย่างนี้ ใช้เลเวล2นะ ยิงมรณะ
なんというシュートだ。
มันจะรับได้ไหม รับได้แล้วแหละ แทงยักษ์สอง
キーパー止めた。
รับได้สวยฮะ
行くぜ。
เดี๋ยวเราจะให้ ชินโดมาก ฮะ แย่มาสิวะ
両者とも調子が良さそうです。
สไลด์ สไลด์แย่หน่อยสวยครับ เอา
行くぜ。
เอาชินโดไอสัตว์จะให้ชินโด
今日は実にいい試合ですね。
สวยชินโด
俺たちの力を見せてやる。
เรายิงเนี่ยกลางสนาม ไม่ได้ยิงอ่ะ
行くぞ。
白熱しています。
ยิงครับยิงครับ
兄さんのためにも。
くらえ。
มันใช้เวล3เอ้ยมันใช้ท่าภาษาด้วย
トリプルブースト。
なんというシュートだ。
เห็นโดนแล้วไม่ยอม
止めてみせる。グレート。
อ๋อ อัดฟานสยบฟ้า
キーパーナイスセーブだ。
เป็นไง
すげえや。
บอกแล้วคงผมฝึกมาดี
俺のスピードについてこれるか？
さあ前半終了目前。
โดจะเตะนะ อย่าเอาจินโดมึงโดนแย่งง่ายจังวะ
よし、
เอาเมื่อกี้ แหลกอะไรครับแหลกอะไรครับ
スパイラルトロー。
ไปทอร์นาโด
まさに鉄壁のディフェンス。
โอนจิโอนจิ ผมชอบวิ่งให้มันไปแย่งอะไรวะ โอนจิฮะ อย่าเป็นไง โอนจิเขา แบบความคล่องแคล่วสูง
ファイアトルネード
สลาตันเบิ้ลไร
強烈な必殺シュート。
ギガント
แพ้ ยักษ์สา โอ้โหเอาไม่อยู่อะ ความแรงของลูกเตะนี่แบบ ทำให้ผู้รักษาประตูกระเด็นเลย
オルフェンスのキックオフで試合再開です。
โอ้มันชื่อทีมอะไรแน่ เดี๋ยวไปหาข้อมูลที่ไหน
よし、行くぜ行くぜよ。
เอาครับเอาดีนะดี
行くぜよ。
เอา frame rate ตก frame rate ตก ยิงยังเนี่ย
私が決める。
โอ้ ไม่ใช่
ディバイン
เรื่อง1-2วะ
強烈な必殺シュート。
ใช้เลเวล2แล้ว
止めてみせる。
มันเล็กคุณธรรม ไป ชก
キーパー止めた。
じいちゃんすげえや。
จะหมดครึ่งแรกแล้วเนี่ย
ここで前半終了
หมดครึ่งแรกแล้วนะไปมองนำทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับ3-0อ๋อแล้วเราเปลี่ยนโก ชินสุเกะชินสุเกะ เอาอะไรดีวะ เนี่ย แทนโกนจิป่ะ อ๋อชินสุเกะ เอาเป็น ร่างอวตาร โอเค นะเปลี่ยน2ตัวนะ
さあ後半戦始まりました。このまま勝敗が決まってしまうのか。
เริ่มคิกออฟ
俺たちの力を見せてやる。
อะไร อันนี้โหดอันนี้โหดให้มัน
行くぞ。
一方的な試合になってきました。
โอ้ยแม่งเปิดเยอะ โอ้โหแล้วแม่งโคตรจ่อ
オーディンソード。
โอ้ดีอ๋อ
凄まじい威力だ。
ชิซุเกะอย่ายอมแพ้
行くぞ
ต่อหน้าเลยเนี่ย
マジ
อัดมา สยบฟ้า
キーパーナイスセーブだ。
รับติดมืออะ แบบร่างอวตารโคตรโกง แต่มันจะเสีย TP เยอะนะใช้ร่างอวตาร อะไรอะไร
一方的な試合になってきました。
เจอฟูบุคิหน่อยเปล่า ฟูบุคิ เนี่ย ฟูบุคิเมื่อไหร่มันจะมีท่าอะไรสักท่าแม่ง
俺たちの今を。
任せ行かせるかよ。
โอ้
ブレードアタック。
แบบกำลังจะมีท่าแล้ว ฟูคิแม่งท่าได้มาช้ามาก
まさに鉄壁のディフェンス。
ฟูคิครับ ส่งให้ฟูคิ บอลคิอะ อย่าแหลกครับอย่าแหลก แค่เวล2นะ
行くよ。
ท่าโคตรเท่
エターナルブリザード。
เอทาโนวิซาร์ด
なんというシュートだ。
ギガント
กำแพงดักสอง บอลนี่แบนเลย
キーパー止めた。
行くぜよ。
ลูกพี่นิชิกิแม่งเอ้ยแย่งแล้วให้เขาแย่งทำไมอะ ได้ไม่ได้
見せてやる。
ท่าแรงแล้ววะ
エコーボール。
เฮ้ยท่านี้ผมไม่เคยเห็น
これは止められない。
行くぜよ。
行くぞ。
行くぜ。
เฮ้ยกองหลังทำงานหน่อย
行かせない。ディープミスト。
ดีฟูบิสโต บอลหายอ่ะ
まさに鉄壁のディフェンス。
นิชิกิครับ
天馬、僕たちも頑張ろう。
今だ。
โอ้
行くぜ。
โดนชนปิวเลย
行くぞ。
行くぜ。
一方的な試合になってきました。
เปิดกองหลังเอาไงท่าจะได้แล้วท่าจะได้แล้ว
兄さんのために。
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบยิง ท่าเอกอะ
リフレクトバスター。
ตั้งแต่พาร์ทที่แล้วแล้วนะ
強烈な必殺シュート。
ผมต้องใช้เลเวล2อ่ะ
行くぞ。ベッドインパンチ。
จบอีกปันจี
キーパー止めた。
รับได้ครับ มาสึกะเซเทนมะ
俺たちの力をなめるなよ。
เทนมะจะยิงโลกสำคัญนะ
天馬、僕たちも頑張ろう。
เฮ้ยเราจะโดนแย่งครับต้องวิ่ง
マッハウィン
ความเร็วลมมัก
なんというシュートだ。
ถึงกับต้องใช้ท่าสุดยอดเลย แพ้อย่างซ้อ
キーパー止めた。
รับไม่ได้นะ เราปล่อยมันยิงไม่ได้นะ เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว
オーディンソード。
โอ้ปีสอง
なんというシュートだ。
ใช้แล้วเอาตามแต่ว่ารับไม่ได้
行くぞ。うわー、マジ
ผ่านมาสยบฟ้า สวยครับชิซุเกะ
キーパー止めた。
ชิซุเกะเปิดยาวขึ้นไปให้กองสุดหน้า รับไว้ได้สวยคานอนคานอนครับ คานอนครับมึงแม่งเอจิอัพมาน้อย
一方的な試合になってきました。行くぞ。
ชินโดชินโด ชินโดครับ ชินโดแม่งขาสั้นนะ โอเคนะ
一方的な試合になってきました。
เดี๋ยวเราจะยิงนะ เราจะยิงแต่นี่ พอเทชิโน่
凄まじい威力だ。
โอเคซูรินี้ชุดเชนนะ ดิงมรณะ
なんとシュートチェン
อ่ะไม่มีแล้วเหรอวะ
コロッセオガード
คอลเซียมการ์ด
キーパー止めた。
คอลเซียมรับบอล ของซูริเอาไว้ได้นะ เอาไอ้หาแย่ก็เตะเฉยเลย
キーパーナイスセーブだ。
行くよ行くよ行くよ。
行くぜ。
เอาล่ะครับ เห็นมาไม่ปล่อยให้ยิงนะ
スパイラルドロー。
ไปทอร์นาโด
まさに鉄壁のディフェンス。
มาส่งให้คานอนนะแต่ไม่ผ่านนะกองหลังนะ ไม่อย่ายิงอย่าเพิ่งยิง
このまま終わってしまうのでしょうか。
อย่าเพิ่งยิงสวย
見せてやる。
ถ้าเราชนะนะ ดีฟูมิสโต เฮ้ยบอลหายไป
ここは止めた。
งงนะสิส่งให้ศูนย์หน้าศูนย์นี้ส่ง
俺たちの力を見せてやる。
มิชิกิครับ ไอมิชิกิแม่งโดนแย่ตลอด <laughs> พอจะได้ท่าอะไร
行くぜ。
เฮ้ยยาคาริยะย่างมาเห็นมะเสียบ รุ่นพี่ชินโด คานอนครับคานอนได้ท่าแล้ว ยิงด้วยปืนใหญ่เทวะนะ ปืนใหญ่เทวะ
強烈な必殺シュート。
ギガントウォール。
คอลอเซียมกัก ไม่ใช่หว่าคนละท่า
キーパー止め。
ลืม
さあロスタイムに入りました。
จะหมดเวลาแล้วนะ โอดินสอตั้งแต่ครึ่งสนาม
オーディンソード。
โอดินซอโต
なんというシュートだ。
เฮ้ยชูเชนเหรอ กางเขนมายา
クロス
ドライブ。
ใช่ปะ
なんとシュートチェインです。
เฮ้ยใช้ได้แค่ท่าสองว่ะ CP ไม่พอ
ベッドインパンチ。
โตอิพันจี
キーパーナイスセーブだ。
อ้าว ชินสุเกะเราไม่ได้นะฮะ นี่คืออิชิกิครับ ไม่ยอมนะ
やってやるぜよ。
ขี่มังกรขี่มังกร
昇り竜。
ชื่อท่าชื่ออะไรไม่รู้
ここは鮮やかに突破した。
อิชิกิส่งครับส่งให้ฟูโกคิฟูโกคิแม่งโดนกระแทกอะ
一気に攻めるぜ。試合終了のホイッスル。勝利です。
จบกับแล้วนะครับ
素晴らしい熱戦でした。実況は角間啓太でお送りしました。
ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ